តែយល់មកខ្លួនឯងនេះគឺថាការរៀនភាសាគឺការទំពេញពាក្យឲ្យបានច្រើនច្រើនយ៉ាងណាចេះពាក្យច្រើនអ្នកនឹងជេះភាសាឆ្លប់ឆ្លប់ចូលប្រទេសនេះពាក្យនេះគ្រូប្រាប់ថាអ្នកដែលព្រូកែភាសាអ្នកនឹងប្រតតែចេះពាក្យឲ្យផ្ឆាទំពេញពាក្យសុំបើដើរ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 មកយកនៅបាន200ពាក្យគ្មានេះតែយ៉ាងណាបលឹមឡើងភ្លេចបាត់អស់នេះព្រោះហេតុអ្វី มาดูความรู้ของนานิกา,าร์บอกว่าการท่องภาษาการท่องคําศัพท์มันไม่ใช่วิธีการเรียนรู้ที่ถูกต้องเพราะการเรียนรู้ที่ถูกต้องต้องประกอบด้วยสี่อย่างคือหนึ่งฟงังผู้อ่านเขียนอันนี้เป็นวิธีที่ถูกต้องแต่ถ้ามาท่องคําศัพท์อย่างเดียวเป็นวิธีที่ผิดผิดอย่างเดียวเมื่อผิดแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงท่องข้างหน้าลืมข้างหลัง หัวของเรามันไม่สามารถที่จะไปจดจ,จาไดถึงขนาดนั้นจังได้กนะเจียววิธีการมวยแด่ศึกษาอครบเท่าพวกกาตุนติงเปียเนี่ยคือตุนติงขังมกพลิกขังเก้าตุนต็งขังเก้าพลิกขังมกคั้วขบาระบของเยี่งมันอายหนเมียนการจองจําเปียขงังดูพบโลกนี้ปานเต้จังเมียนแต่กาทเวกัยุ่นแต่ปนอกเต้เติมอาย សាសន៍ធឹងខ ्वा មម៉ ãi ធឹងកែងแท้របស់ភាសាអនន្តៈទីបောက်ខត់យើងត្រូវនៅលើកនឹងការអូម៉ែងយើងរៀនភាសាខ្មែរអ្នកត្រូវខែគំទាំងពាកឆ្លប់ទាំងពាកភាសាខ្មែរទេព្រោះហេតុអីបានមិនទាំងពាកព្រោះអ្នកទាំងអស់គ្នាយល់អញ្ចឹងស្តង់ដាអន្តរជាតិទីប្រថារៀនដើម្បីយល់ពេលដែលយើងយល់ហើយអាការយល់នេះវាមិនភ្លេចទេ វាចាំជារៀងរហូតតែឯកាទន្ទឹងពាក់នេះមិនមែនយល់ឡ่ะប្រន្ទាចាំអាចាំនេះឯងខួរក្បាលរបស់ខ្លួនយើងវាចាំមិនបានយូរទេអញ្ចឹងឯងរៀនខាងមុខភ្លេចខាងក្រោយទីបំផុតเกิดความท้อแท้កើតសក្តីថាចុះចាំសុំចុះចាំយកធំខោเว้ยขอแพ้แล้วเว้ยเรียนมา2ปีแล้วก็ไม่ได้สมบัตรอะไรสักយ៉ាងឯងเห็นมั้ย เพราะเราท่องคำศัพท์ไหมดังนั้นคือเปลี่ยนวิธีการเรียนแล้วทุกคนจะอย่างนี้เอาตามสแตนดาร์ดของนานาชาติที่เขาระบุไว้ 1. Listening skill 2. Speaking skill 3. Reading skill 4. Writing skill อย่างบุญประเภทนี้เหาะทะ องค์ประกอบของความรู้หรือเป็นหนทางของปรัชญาที่จะเกิดขึ้นในตัวของตัวเราเองได้บางบางคนเนี่ยเขายังไม่รู้น้อยอะไรเลยพึงเสื่อโทรศัพท์มาใหม่โอ้มันเล่นยังไงเนาะนี่ถ้าเราได้แชร์ความรู้ไปให้เขาเนี่ยมันเป็นบุญอันประเสริฐนะครับพี่น้องครับเออจังคอมเพล็กซ์จอยเสียช่วยไลฟ์ช่วยเสียอ๋อฟัอให้ Hi. จอยเสียเรื่องมวยดาลาอ,อ,อ,อ๋อเนาะเออเนี่ยพวกเนี้นบยบางจุ่งในวิกิ อาธมาก็บานจะใจภาคภูมิใจที่ทุกคนให้การสนับสนุนในการเสียในการกดไลค์กดเสียอย่างนี้เป็นต้นนะอาจจะในคลิปนี้กนนะ่องเล็กนะจด้องจล้องอ่านจำส่งออกผลจร่างทรงมีจดจใน,นสมอง